สวัสดีครับผมทีมงานไทยคาร์ Accessory นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ กล้องหน้ารถยนต์ อ่า All New Isuzu แล้วก็ All New MU-X นะครับ เรามาดูกล้องหน้ากันนะครับ นะภายในกล้องหน้ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูตัวชิ้นงานก่อนเลยนะครับ แกะออกมาเลย นะครับ ภายในกล้องหน้า Isuzu เนี่ย ก็ตัวหนังสือจะเป็นโครเมียมนะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นสีแดงนะครับ รุ่น X Series นะครับ ตัวกล้องหน้าทำมาจากโครเมียมหลังเป็นหลังพ่นดำเงานะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นสายกล้องนะครับ ให้ถอดโลโก้เดิมของที่รถออกนะครับ แล้วก็เนี่ย ติดตั้งเข้าไปแล้วครับทำการยึดน็อตอยู่ สามจุดหนึ่งสองสาม นะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องเขาเรียกว่ากล้องเลนส์ ซีมอส นะฮะที่สั่งพิเศษจาก เมืองนอกนะครับ ซึ่งสามารถปรับหน้ามุมกล้องนี้ได้นะครับ โดยมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่ตรง หัวบนให้คลายน็อตแล้วก็สามารถปรับโยกย้ายได้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็นแบบ มีกิ๊บล็อกให้ดันออกได้นะครับ มันจะดันออก นะฮะมันจะเป็นกิ๊บล็อกแต่ดันออกยากนิดนึง เวลาดันทำไมมันดัง อ่าเห็นไหมครับ มันจะเข้ารูปพอดีเลยนะครับ เรามาดูแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสายไฟนะครับ ชุดสายไฟของกล้องหน้า นะครับ เป็น มีไฟแล้วก็สัญญาณภาพอยู่ในเส้นเดียวกันนะครับ ที่เสียบเข้าไปกัน ตัวนี้นะครับ ติดตั้งง่ายครับนะครับ ก็จะเป็น นะครับ และภายในกล่องภายในกล่อง ก็จะมีกล่อง control กล้องหน้านะครับ มีชุดสายไฟนะครับ แล้วก็เป็นชุดกล่อง แล้วก็เป็นชุด รีโมทกดแบบ auto หรือ manual ที่เราดูนะฮะ แต่กดในที่นี้คือกดแบบ manual นะฮะ auto จะเป็น ตามที่รถเลยนะฮะทำงานตามระบบของรถยนต์เลยนะครับ ภายในก็จะมีคู่มือการติดตั้ง นะครับ บอกทั้งหมดชัดเจนเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ ติดตั้งไม่ยากครับผม ครับผมหากท่านผู้ชมอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปชมที่เว็บไซต์ Thaicar-shop ดอท คอม หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แปด หนึ่ง สอง หก ครับ สวัสดีครับ